ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มดดำเล่าคุยหลังไมค์เจนนี่ แนะให้เคลียร์กันเอง กลับโดนสวนแรงจนหน้าชา จากกรณีดราม่าที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ล่าสุดนักจัดรายการฝีปากเก่งอย่างมดดำคชาภา ที่แนะนำสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ให้จบปัญหานี้ด้วยการมอบสินน้ำใจให้หนุ่มเก้าจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท แต่ก็โดนศิลปินคนในข่าวสวนกลับว่า หนูไม่ผิดจะให้ทำอย่างไร ซึ่งประเด็นนี้มดดำได้นำมาเปิดเผยในรายการของตนเอง นอกจากนี้ในรายการมดดำยังเล่าเพิ่มเติมถึงบทสนทนากับสาวเจนนี่ด้วยว่าที่ให้นำเงินไปให้ไม่ได้พูดถึงประเด็นใครถูกใครผิด แต่จะให้ร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอต่อ จะได้มีงานในวงการ จะได้มีคนจ้างต่อ ถ้าหล่อนไม่จบ หล่อนก็เป็นหมา